อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้จะมาโปรโมท WarZ-RePublic อ่าตัวก็มีแค่นี้ที่ซื้อได้ อ่าดู ตัวมีไม่เยอะนะ ที่จะเนี่ยเนี่ยมีแค่เนี้ยที่ซื้อได้นะครับ ตัวที่เหลือตัวที่เหลือเป็นตัวบั๊กหมดเลย สมัครสมัครใหม่แจกอะไรมั่งก็แจก หนึ่งพัน จี ซี skill อัพได้เต็มสองแถวบน แถวนี้แถวนี้เต็ม จนเหลืออันที่สอง อ่า เกิดฟรีชาตินี้ถึงชาติหน้านะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไป test map ดูเลยว่าเป็นยังไงอะไรยังไง ขอตัดคลิปกันแล้วกัน เดี๋ยว เอ่อ มาถึงกันแล้วนะฮะทุกท่าน เออ ลืมบอกว่ามีบอสด้วยนะ แต่น่าจะหายากเป็นนิดหนึ่ง เนวาเนวาบอส โอ้ยกระตุก โอ้ย อ่า มันจะมีบอสอยู่สองแบบนะ อันนี้แบบแบบแรกที่ว่าของแบบของชิ้นเดียว นี่มันก็จะสุ่มมาว่าจะแจกอะไรมั่ง เดี๋ยวผมพาไปดูบอสอีกตัวแล้วกัน นี่มาถึงแล้วอ่ะผมพาดูบอสตัวนี้ โอ้ค้างไปเลย ตอนนี้เรากำลังปรับของใหม่อยู่นะครับ ของก็หน้าตาจะมานี้ เดี๋ยวถ้าสนผู้เล่นคนไหนสนใจผมจะทิ้งเว็บกลุ่มเว็บดาวน์โหลดเว็บเติมเงินเลย